เพื่อนๆครับตอนนี้บังริดเนี่ยกดติดตามไม่ได้กดติดตามกลับครับปุ๊บ เนี่ยบอกว่าคุณติดตามบัญชีเร็วเกินไปลองอีกครั้งภายหลังนะครับผมอ่ะวิธีแก้ไปดูนะครับทำยังไงนะเพื่อนเข้ามาติดตามบังริดเยอะนะครับแล้วบังริดจะกดติดตามกลับนะครับแต่บังริดกดติดตามกลับไม่ได้นะครับไปดูนะว่าทำยังไงอ่ะย้อนกลับไปดูครับ ย้อนไหมครับไปที่นี้ฮะโปรไฟล์ด้านขวาล่างนะกดไปเลยครับฝากกดติดตามบังริดด้วยนะครับผมกดที่ขีดตามขีดด้านบนขวาครับกดไปเลยครับ แล้วก็กดการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวครับ หลังจากนั้นเลื่อนลงมาข้างล่างครับเลื่อนลงมาข้างล่างครับ กดไปที่รายงานปัญหาครับ เลื่อนลงมาข้างล่างครับ กดไปที่ติดตามถูกใจความคิดเห็นครับตรงนี้ฮะกดไปเลย หลังจากนั้นครับตรงนี้ขึ้นว่าติดตามเร็วเกินไปนะครับผมกดไปเลยครับ ปุ๊บ แล้วก็ถามว่าติดตามเร็วเกินไปคุณอาจได้รับการแจ้งเตือนคุณ กำลังติดตามบัญชีเร็วเกินไปลองอีกครั้งภายหลังในกรณีนี้โปรดลองอีกครั้งในยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมฮะปัญหาของคุณได้รับการแก้ไขหรือยังบอกว่ากดไม่นะครับผมกดไม่ปุ๊บฮะนี่ก็บอกว่าเดี๋ยวตอนนี้ TikTok เนี่ยเขาจะดำเนินการแก้ไขให้ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมยังไงก็แล้วแต่เราก็ต้องมาลองดูเรื่อยๆนะแต่ว่าถ้าเรากดยืนยันหรือว่ารายงานแบบเนี้ย ก็จะทำให้เขาเนี่ยได้รับเรื่องเร็วยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมและเขาก็จะ แก้ปัญหาให้เราเร็วนะครับผมโอเคนะฮะใครติดปัญหานี้ก็ลองทำให้ดีดูนะครับผม หากมีข้อสงสัยยังไงนะครับก็สามารถสอบถามมาที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมวันนี้มาริขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
บัลลิขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดระฆังดังตุ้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 งไปเลยนะครับผม โอเค
Amazing!